ในยุคที่การแข่งขันร้านอาหารสูงขึ้น แค่ขายดีนั้นยังไม่เพียงพอ แต่ต้องสร้างฐานลูกค้าประจำให้ได้ ด้วยระบบ CRM ของ Super POS จะช่วยให้ยอดขายเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องจัดโปรลดราคา รักษาฐานลูกค้าเก่า เพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่ รู้จักลูกค้าแต่ละกลุ่ม เพื่อทำการตลาดได้อย่างตรงจุด ระบบสามารถเพิ่มสมาชิก ตั้งค่าระดับสมาชิก ตรวจสอบข้อมูลลูกค้า และยังสามารถเก็บข้อมูลการสั่งอาหารของลูกค้าสรุปเป็นรายเมนูที่ทานบ่อย ความถี่ในการซื้อ ยอดใช้จ่ายสะสม เพื่อนำไปวิเคราะห์ในการทำโปรโมชั่นจับคู่ทำให้การจัดโปรโมชั่นนั้นมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น รักษาฐานลูกค้าเก่าได้ ด้วยลูกค้าสามารถสมัครสมาชิกผ่าน Line OA เพื่อรับการแจ้งเตือนโปรโมชั่นหรือสิทธิพิเศษ ถ้าหากว่าร้านอาหารของคุณมี Line OA อยู่แล้ว ระบบสามารถเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับ Line OA เพื่อสมัครสมาชิก เก็บข้อมูลสมาชิก และยังสามารถ broadcast โปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้าผ่านทาง Line ได้ วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าด้วยหลักการ RFM Analysis ลูกค้าสามารถเช็คโปรโมชั่น สิทธิพิเศษ และประวัติการซื้อได้ผ่านทางเว็บ CRM ของระบบ Super POS ฟีเจอร์จัดเซตเมนู เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยเจ้าของร้านอาหารในการจัดเซตเมนูสำหรับการทำโปรโมชั่นด้วยหลักการ Association Rule จะเป็นการแนะนำให้จัดเซตโปรโมชั่น จากการที่ลูกค้ามักจะสั่งซื้อสินค้าคู่กัน ช่วยทำให้เจ้าของร้านอาหาร มีโอกาสในการทำโปรโมชั่นสำเร็จมากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ e-menu จะทำให้ลูกค้าเห็นรูปเมนู สามารถที่จะกดสั่งอาหารได้ผ่านทางเล่มเมนู ช่วยเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า และสะดวกในการสั่งอาหาร ลดภาระพนักงานทำให้ร้านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตั้งค่าเล่ม e-menu ได้ง่าย ๆ ที่เว็บ Owner สามารถเพิ่มรูปเล่มเมนู ใส่กล่องเมนูสำหรับกดสั่ง หลังจากนั้นใส่ข้อความและสติกเกอร์ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับรูปเล่มเมนูของคุณได้เลย